สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อใน ต้นเดือนตุลาคมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบตุลาคม วันที่สิบตุลาคมเป็นวันสุดท้าย แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็น เดือนที่สิบของปีมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวง แต่มีการทานสิทธิ์ของดวงดาวทั้งหมดหกครั้ง มันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วสามดวงนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ จะได้ครบทั้งหมดหกดวงเนาะ เหลือสามดวงสุดท้ายใน อี พี ที่สองนี้ก็มาติดตามรับฟังกันในคลิปนี้เลยครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มนี้ ลัคนา ธนูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีธนูตรงนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวกันก่อน ขณะนี้โคจรอยู่ในราศีกรกฎภพเรือนมรณะนะครับ ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ในตำแหน่งมรณะวันที่สอง นะครับ กันยาตุลาคมนี้ครับสองตุลาคม อีกไม่กี่วันนี้นะครับวันนี้แล้วนะครับวันที่สองตุลาคมก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมรณะในเรือนกรกฎคนธนูต้องระมัดระวังมากๆเพราะว่าได้ตำแหน่งพินทุบาทนะครับ คำว่าพินทุบาทเนี่ยหมายความว่า เอ่อ ทำคุณคนไม่ขึ้น ทำบุญแค่ไหนก็เหมือนกับไม่ได้ดีอะอะไรประมาณนี้ครับคือไม่ได้หมายว่าไม่ให้ทำบุญนะครับให้ทำบุญมากๆเพราะมันเติมบุญไม่เต็มไงคือหมายถึงว่าบ่อบุญของคุณน่ะมันอาจจะเหือดแห้งให้คุณน่ะรีบทำบุญมากๆเขาทำบุญในที่นี้หมายความว่า พยายาม ทำบุญทำทาน ทำสังฆทานทำทุกอย่างให้มันครบนะครับแต่ตามจริงเนี่ยตอนที่ดาวพฤหัสบดีตกเรือนมรณะสำหรับผมนะครับไอ้ผมขอแชร์จะได้ทำความเข้าใจนิดนึงว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยป่วย เป็นโรคไทรอยด์ถูกไหมครับแต่ว่าตอนมรณะเนี่ยก็ป่วยปกติไม่ไม่ถือว่ามันร้ายแรงอะไรเลยคือดีกว่าตอนที่มันเป็นก่อนที่เราจะรักษาน่ะเข้าใจป่ะคือตอนที่เราเป็นแล้วไม่ได้ยังไม่ได้รักษาตอนแรกอะที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรอะนั่นแหละมันร้ายกว่าตอนที่ดาวพฤหัสบดีตกมรณะด้วยซ้ำนะครับมรณะแปลว่าความเจ็บป่วยได้ตนุมรณะผมไม่ได้ตนุมรณะนะแต่มีดาวพฤหัสบดีในเรือนมรณะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมเจ็บป่วยแต่ว่า มัน มันก็ดีขึ้นอาการดีขึ้นแต่ไม่ถึงกับหายเพราะตอนนี้ก็ยังไม่หายแต่ตอนนั้นน่ะตกมรณะเนี่ยก็ ก็ถือว่าปกตินะก็ถือว่าก็เป็นอยู่แต่ว่าก็กินยาก็ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้หายอะไรประมาณนี้เข้าใจป่ะครับดังนั้นเนี่ยหนีไม่พ้นเลยคำว่าเจ็บป่วยนะครับต้องระมัดระวังนะตนุมรณะคือความเจ็บป่วยนะครับสองจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ่อยช่วงนั้นน่ะ มันจะมีการแบบขึ้นขึ้นลงเออแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ดีก็คือการเงินการงานไม่ค่อยดีเป็นปีที่ผมแย่ที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับมันปีที่แย่ที่สุดแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าแย่จนตกต่ำจนไม่มีงานทำจนไม่มีเงินกินเลยไม่ใช่นะครับเห็นไหมผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยอย่ามองว่าคือไม่รู้นะว่าบางคนอาจจะไปฟังที่อื่นมาว่าพินทุบาทมันน่ากลัวมันอะไรแบบเนี้ยพระหัสดีมรณะมันจะร้ายสุดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยคุณผ่านพ้นมันไปให้ได้แล้วคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยต่อให้มันเป็นวินาศก็ไม่เป็นไรเป็นอริก็ไม่เป็นไรแต่มรณะเนี่ยคือต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับระวังมากกว่าเป็นพิเศษอย่าชะล่าใจว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ก็อย่าคิดมากซะจนแบบ เออมันไม่มีอะไรดีเลยอะไรแบบนี้ก็อย่าไปคิดขนาดนั้นนะครับเอาแค่คิดแค่ว่าเราพยายามเรียนรู้กับปัญหาแล้วก็แก้มันซะอีกอย่างหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงเดินทางบ่อยๆเนี่ยจะช่วยแก้ได้นะครับจะช่วยแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เพราะว่าการที่เราอยู่ที่เดิมซ้ำๆมันก็มักจะมีปัญหาแต่ว่าถ้าไปที่อื่นเนี่ยมัน ปัญหามันคือการทำความเข้าใจและปรับ ทัศนคติให้เข้ากับสิ่งนั้นได้มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับอย่างเช่น เราไปอยู่ต่างประเทศหมายถึงไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเดินทางต่างประเทศเนี่ย เราจะอยากรู้อยากเห็นอยากลองไปหมดถูกไหมครับอันนี้คือความไม่รู้เพื่อจะได้แล้วเรียนรู้กับมันมันก็คือสิ่งดีแต่ถ้าเราอยู่ที่เดิมอะครับอันนี้ก็ปัญหาอันนี้เราก็เคยมีปัญหากับ แฟนเคยทะเลาะกันตรงนี้พอเห็นปุ๊บมันก็จำได้ถูกป่ะครับอยู่สถานที่เก่าๆมีแต่เรื่องเก่าๆมีแต่สิ่งเก่าๆโอเคสิ่งที่มันดีก็มีสิ่งที่มันร้ายก็เยอะดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่ามองที่เดิมเจอแต่เรื่องเดิมๆอาจจะเหมือนกับเรื่องทุกๆเดิมๆแต่ถ้าเราไปที่ใหม่มันมีแต่เรื่องใหม่ไม่มีเรื่องเก่าให้เราคิดมันมีแต่เรื่องใหม่ให้เราคิดไปข้างหน้าว่า เฮ้ยเราเราเราชอบตรงนี้เราอยากมาตรงนี้อีกมันเป็นความประทับใจมันเป็นสิ่งที่เออฉันฉันชอบตรงนี้นะเป็นว่าเป็นความสุขของเราอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับ เออเดี๋ยววันหลังค่อยมาเที่ยวใหม่หาโอกาสมาเที่ยวใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่การเดินทางอาจจะวุ่นวายนิดนึงก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราไม่ชินที่ชินทางเราไม่เราอาจจะไม่เคยเดินทางเส้นนี้มาก่อนเลยในชีวิตอ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันคือความยุ่งยากที่เราจะไปหาในสิ่งที่ดีวิธีทางแก้เลือกเดินทางไปที่ที่ตัวเองชอบจำไว้นะครับไปที่ตัวเองชอบด้วยถ้าไม่ชอบมันก็จะแก้ดวงไม่ได้แต่ถ้าเราไปที่ตัวเองชอบมันจะแก้ดวงได้เพราะเรามีความสุขมรณะคือความทุกข์เข้าใจไหมครับตนุมรณะคือทุกข์ดังนั้นเนี่ยไปในที่ที่มันมีความสุขก็จะแก้ได้แล้วเห็นหรือยังเนาะเดินทางไกลมีการเปลี่ยนแปลง คือหมายถึงไปไปมามา ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่ค่อยอยู่กับที่อันนี้จะดีนะครับลองแก้ด้วยวิธีนี้ดูสองเดือนครึ่งนี้ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังลงไปที่ราศีมิถุนเนี่ยเดือนธันวาคมแล้วก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกรกฎกลางปีหน้าอีกครั้งหนึ่งอันนั้นจะยาวอันนี้แค่สองเดือนครึ่งเหมาะๆให้เราดูว่าโอเคมันจะเกิดอะไรขึ้นและเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่มีเริ่มมีลมหนาวมาบ้างแล้วนะครับในกลางเดือนเป็นต้นไปดังนั้นเนี่ยก็เป็นไฮซีซั่นของประเทศไทยเราในภาคเหนือภาคอีสานดังนั้นเราก็ไปเที่ยวได้ครับมันก็จะได้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยทำให้มีรายได้หมุนเวียน เศรษฐกิจสะพัดและรวมถึงตัวเราจะได้คลายเครียดได้ด้วยมันอาจจะต้องมีการเสียตังค์นิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะเราแลกกับความสุขมาอย่าลืมนะครับทุกทำ ทำงานก็ไม่มีความสุขเงินก็ไม่มีกำลังใจจะไปหาแต่ถ้าเราจ่ายเงินเสียเงินไปแต่ไม่ได้เสียทั้งหมดที่เราคือแบบไม่ได้เดือดร้อนน่ะแต่ว่ามันอาจจะใช้จ่ายเยอะอยู่พอสมควรอาจจะเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ยหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี้ยในการเที่ยวแต่ว่ามันก็ทำให้เราอ่ะฮิวใจแล้วเรามีกำลังใจที่จะกลับมาทำงานที่จะมาทุกอย่างให้ดีจำไว้เลยครับการเจ็บป่วยความเครียดความวิตกกังวลพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเลือกได้ผมก็ไม่อยากป่วยนะครับเอออย่างไทรอยด์เนี่ยเพราะว่าต้องเสียเงินค่ายาหนึ่งสองคือเจ็บป่วยร่างกายคือหมายถึงมันมันรวนมันไม่มันไม่ปกติเหมือนปกติอะครับเข้าใจปะสามคือ มันห่อเหี่ยวพอรู้ว่าตัวเองเป็นโรคพอเจอโรคนู่นโรคนี่หมายถึงว่ามีคนมาพูดหรือได้ยินฟีดขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นโรคนู่นโรคนี้เรารู้สึกเครียดและกดดันไปด้วยทั้งที่เราไม่ได้เป็นนะหรืออาจจะเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ามันมันก็รู้สึกเครียดไปหมดเลยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราป่วยอยู่ตอนเนี้ยคือกำลังใจมันไม่ค่อยมีอะเนาะมันไม่เหมือนกับคนที่แข็งแรงไงฉันก็คือพูดง่ายๆว่าใครจะพูดอะไรฉันก็ไม่ได้สนใจเพราะฉันก็แข็งแรงดีอ่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แต่คนเป็นโรคอะครับพอเวลาพูดถึงโรคปุ๊บคนอื่นพูดระบายตัวเองแต่เราอ่ะก็จะรู้สึกเซนซิทีฟไปด้วยรู้สึก เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วทีนี้เอารู้สึกว่า คนอื่นเขาก็ คือบางคนอาจจะรู้สึกดีว่าเออก็ก็ป่วยเหมือนกันฉันก็ป่วยเธอก็ป่วยอ่ะคนอื่นก็ป่วยเหมือนกันอ่ะก็คิดแง่บวกได้แต่บางคนอาจจะคิดในแง่ลบว่าฉันป่วยอยู่แล้วมาพูดเรื่องป่วยอ่ะฉันก็ยิ่งป่วยใจเข้าไปอีกนะครับอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ก็ระมัดระวังดังนั้นเนี่ยอยู่สถานที่เก่าๆเจอที่เก่าๆมันก็จะมีแต่เรื่องปัญหาเก่าๆที่จะทำมาทำร้ายในปัจจุบันดังนั้นเนี่ยไปในที่ที่ใหม่ๆมันจะได้สร้างอนาคตว่าอนาคตอยากมาตรงนี้อีกอดีตมันก็จะลบล้างไปเลยนะครับลองใช้วิธีนี้แก้ดูเพราะทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะแก้ด้วยวิธีนี้ครับ ท่องเที่ยวก็มีประโยชน์แต่ดีที่สุดคือการอบรมสัมมนาแล้วก็ดูงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอันนี้จะดีที่สุดเพราะว่ามันตรงกับดาวพฤหัสบดีเป็นอุดเป็นเกษตรเนี่ยไม่ขอโทษเป็นอุดเป็นมหาอุดเนี่ยหมายความว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการเรียนรู้ก็หมายถึงว่าถ้าไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแต่มีความรู้เข้ามายิ่งดีแต่การ การไปที่ท่องเที่ยวไม่ได้แปลว่าไม่ไม่ได้เรียนรู้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าเราไร้สาระเพื่อให้เราบันเทิงใจอย่างเดียวมันอยู่ที่คนครับคนบางคนเป็นคนชอบเรียนรู้แต่คนบางคนเป็นคนไม่ชอบเรียนรู้อย่างผมเป็นคนที่ตอนเด็กไม่ชอบเรียนรู้อะไรเลยแต่ตอนโตมาเป็นคนชอบเรียนรู้เห็นอะไรก็อยากรู้อยาก อยากทำความเข้าใจกับมันอยากรู้ให้หมดเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่เรากระหายความรู้เนี่ยก็แปลว่าเราเที่ยวก็จริงแต่มันได้ความรู้นะอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เอ่อ เราที่จะไปไม่ใช่ว่าไปเที่ยวคือไร้สาระเพราะว่ามันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจมันไม่ได้แบบเออเอางานแบกไปด้วยเออเข้าใจแต่ว่ามันหมายความว่าคนเราอะเรียนรู้ได้ตลอดการพบเห็นเนี่ยแค่อยากรู้แล้วหาคำตอบมันก็ก็คือความรู้ได้เหมือนกันถูกป่ะครับอย่างเช่นคือบางทีคำว่าคำตอบเนี่ยก็เซิร์ชใน Google ก็ได้ก็รู้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาคำตอบอะไรขนาดนั้นถูกป่ะครับอะไรแบบนี้อย่างเช่นเออหาดตรงนี้มันมันมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างเพิ่มเติมอ่ะก็คือความรู้เพิ่มเติมว่าคราวหน้าเราจะได้ไปเที่ยวที่อื่นบ้างที่มันที่เดียวกันนี่แหละแต่มันสวยมากเลยฉันอยากดูที่อื่นบ้างว่าเออมุมอื่นมันจะดูเป็นยังไงคนจะเยอะไหมอะไรแบบนี้มันเป็นการเรียนรู้ตลอดนั่นแหละอย่าคิดว่าการไปเที่ยวหรือการดูการ์ตูนฟังเพลงน่าจะเป็นเรื่องไร้สาระเสมอไปไม่ใช่เพราะเนื้อหาสาระทุกอย่างมันแทรกอยู่ในทุกสิ่งนั่นแหละอยู่ที่ว่าเป็นคนที่มองโลกใน การเรียนรู้หรือมองโลกในความที่แบบฉันเลื่อยเปื่อยอ่ะอืมอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าก็ถือว่าการท่องเที่ยวก็เป็นการเรียนรู้ได้ชนิดหนึ่งอ่ะจบทีนี้เราไปดูตัวที่หนึ่งอ่าใน อี พี นี้คือเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่ยี่สิบสามตุลาคมหกแปดมนดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นภพวินาศต้องระมัดระวังดาวพุธตกวินาศดาวพุธแปลว่าเอกสารพออยู่ในเรือนวินาศแปลว่า ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการเดินทางต่างถิ่นต้องระวังครับ ดาวพุธตกวินาศมันไม่มีสติครับสติสตังมันหล่นหายขาดหายสูญหายไปไหนก็ไม่รู้ก็ต้องพกสติไปด้วยดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนกัมมะกับเรือนปัตตนิปัตตนิวินาศ อืมปัตตนิวินาศกัมมะวินาศคือการทำอะไรลับๆล่อๆปัตตนิวินาศก็คือปิดบังคู่ครองนะครับปิดคือคู่ครองอาจจะปิดบังเราด้วยเพราะว่ามันได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละนะครับแต่ระวังคู่ครองปิดบังเราเพราะว่ามันมาจากเรือนคู่ครองให้ระวังเป็นพิเศษว่า คู่เราอ่ะจะทำอะไรลับๆล่อๆเพราะวินาศแปลว่าความลับกัมมะคือการกระทำ ปัตตนิคือคู่คู่ทำอะไรลับๆล่อๆไม่เปิดเผยแต่ไม่ได้หมายถึงมือที่สามเสมอไปนะครับเออ อาจจะเป็นเรื่องมือที่สามก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะครับเช่นบางทีเขาอาจจะแบบ เออ ขอเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยหรือไม่ได้ขอแบบแอบไปเที่ยวแล้วก็ กลับบ้านดึกๆดื่นๆหรืออะไรยังไงมันก็มีทั้งนั้นน่ะแต่เอาขอโทษทีเราไม่พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ดีกว่าเพราะว่าเราไม่สามารถคือเราพูดอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็นการเขาเรียกอะไร เอ่อ ทำให้ทุกคนคิดเครียดแล้วก็ไปพุ่งเป้าที่คู่ครองเหมือนกับไม่ คือผมพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นดาบสังคมเหมือนกับเป็นการที่เราอาจจะ ไม่ได้รู้อะไรแต่ว่าไปพูดว่าเขาอะไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้เข้าใจไหมครับเป็นการที่แบบ just นะตัดสินไม่ดีแต่ผมอยากจะบอกว่าให้เราแค่จับตามอง จริงไม่จริงไม่รู้ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ในดวงดาวมันบอกเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าให้เราอะระมัดระวังในการ ในความสัมพันธ์ของเราว่ามันจะมีความลับอะไรบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาหรือเปล่าแต่ไม่ใช่หมายถึงความลับหมายถึง ความรักอย่างเดียวแต่มันหมายถึงอย่างอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้คนที่โสดนะครับเวลาไปเจอคู่ก็ระวังจะโดน แค่ได้โดนหลอกเหรอ ปัตตนิกรรมมาก็คือ คนเพศตรงข้าม มีการกระทำที่ปิดบังลับลับล่อก็หมายถึงว่าบางทีเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแต่เขาก็ยังมาให้ความหวังเรารู้สึกว่า อ่าก็ชอบกันแต่พอสุดท้ายเขาก็ต้องกลับไปหาแฟนเก่าเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าคนที่สามอาจคือเราอ่ะเป็นบุคคลที่สามโดยที่ไม่รู้ตัวอาจจะเป็นแค่ว่าเป็นที่ระบายความเหงาของเขาหรือเปล่าหรือเป็นแค่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรยัง ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเพราะว่าเขากับแฟนเนี่ย คบกันมานานกว่าเขารู้จักกันมากกว่าเราถูกไหมครับมันก็เป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังนะครับต่อไปเรื่องของอังคารดวงที่สองโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกตามมาวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดเสิร์ชดาวอังคารเสิร์ชจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนวินาศ ก็ต้องระวังโอ้ยชอบเรือนวินาศกันนักเหรอถึงเข้ามากันเยอะจังไม่ใช่หรอก ล้อเล่นคือดาวทุกดวงต้องโคจรผ่านราศีวินาศอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติไม่มีดาวดวงไหนตกลาภะแล้วกระโดดไปเรือนตนุเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงไม่มีใครทุกข์อะครับทีนี้ ดาวอังคารอยู่ในเรือนลาภะเป็นเออขอโทษอยู่ในเรือนวินาศเป็นเกษตรดาวอังคารเป็นเกษตรในเรือนวินาศแปลว่าวินาศแข็งแปลว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอันนี้ดีนะครับ อาวินาศลืมบอกไปว่าด้านดีของเมื่อกี้คู่ครอง การกระทำ วินาศเนี่ยหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลก็แปลว่าไปท่องเที่ยวแดนไกลก็หมายถึงว่าไปเที่ยวเฉยๆไป กลับบ้านไปอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าบางทีจะไปไกลตาเราแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะมีอะไรลับๆล่อๆมันวินาศนี่หมายถึงต่างถิ่นได้นะครับทีนี้ อังคารเนี่ยมันตกเรือนวินาศใช่ไหมวินาศแข็งมาจากเรือนปุตตะปุตตะวินาศปุตตะวินาศมันดูน่ากลัวนิดนึงนะเพราะว่าปุตตะแปลว่าเกิดวินาศแปลว่าสูญสลายดังนั้นจึงหมายความว่าการกระทำใดๆก็ตามถ้าเริ่มต้นแล้วต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบอย่าเสี่ยง เพราะอังคารตกวินาศคือการกระทำที่อาจจะผิดพลาดได้นะครับ เพราะไปอยู่อยู่หลบหลังลัคนาแปลว่าการกระทำที่ไม่รู้อิโนอิเนความ การที่เราทำอะไรโดยที่ความไม่ระมัดระวังหรือไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้วางแผนอาจจะนำความเดือดร้อนในการเริ่มต้นแล้วไปสู่จุดจบได้อย่างรวดเร็วเรียกว่าไปไม่รอดนะครับเรียกว่าไปไม่รอดเนาะก็ระมัดระวังปุตตะวินาศแปลว่าไปไม่รอดนะครับ คือน้ำ แค่อะไร เอ่อหม้อข้าวยังไม่ทันจะยำก็ก็เลิกกันแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนที่เขาโบราณเขาว่าน่ะเหมือนกับว่ามันปั๊บปั๊บชั่วคู่ชั่วคราวสุดท้ายมันก็ไปไม่รอดมันก็หมายถึงว่ามันมันปั๊บเดียวจบอะเออนั่นแหละเขาเรียกว่าปั๊บเดียวจบนั่นแหละ ต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุลวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกแปดพักดาวพุธถอยหลังจากเรือนอ่ะลืมบอกไปว่าพุธกับอังคารกุมกันเนี่ยเป็นดาวคู่ขัดแย้งระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทนะครับ กับคนต่างที่ต่างถิ่นวินาศเนาะต่อไปดาวพุธถอยหลังมาที่เรือนลาภะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมวันสุดท้าย ดาวอาทิตย์เจอกับดาวพุธเป็นดาวคู่เซ็นสัญญาในเรือนลาภะโอ้ดีมากอันนี้ดีแล้วเพราะว่าดาวพุธถอยแต่ดาวพุธถอยจะหมายถึงความล่าช้าความติดขัดและการต้องรอคอยแต่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าคุณกำลังจะมีโชคมีลาภลาภมาจากคำพูดดาวพุธคือปากดาวพุธมาจากเรือนกัมมะกับปัตตนิปัตตนิลาภะกูจะเจอเนื้อคู่ทีนี้กูจะเจอเนื้อคู่เจอคนที่ดีมีกรรมผูกพันกันมาได้เจอสิ่งดีๆ ได้เจอคู่ดีๆแล้วสุภะมากุมด้วยนะลาภะผู้ใหญ่อำนวยอวยผลด้วยครับผู้ใหญ่เห็นด้วยอ่าดังนั้นเป็นช่วงที่คนธนูจะได้คู่ที่ดีมากๆแต่ตัวเองตกมรณะระวัง ใคร ผ่านการแต่งงานแล้วก็อย่าล้างมาก่อนอันนี้ดีมากหมายถึงต้องเป็นตัวเองนะครับไม่ใช่หมายถึงคู่นะตัวเองแต่คู่ไม่จำเป็นน่ะคู่จะแต่งไม่แต่ง จะเคยแต่งไม่แต่งไม่เป็นไร จะเป็นม่ายไม่เป็นม่ายได้หมดนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยถ้าใคร มีตำหนิจะดีมากเพราะว่ามันเข้าดวงชะตาพอดีนะครับดังนั้นจะมีความขัดแย้งกันได้ถ้าไม่ได้ว่าความแย้งกันเล็กๆน้อยๆถ้าเผื่อเราไม่ได้ อ่ามรณะเราตัวนุมรณะคือหมายถึงเรามีความ มีความหลังมีความเจ็บปวด อยู่ภายหลังก่อนที่จะมาเจอกับคนนี้อันนี้จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ดีมากที่สุดแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรแต่หมายถึงเราอาจจะต้องไกลกันหน่อยเพราะว่าได้ตนุมรณะคือตัวเราเนี่ยต้องเดินทางไกลตลอดไงก็อาจจะไม่คือไปเจอเขาที่ทางไกลก็ต้องกลับบ้านถูกไหมหรือถ้าเราเจอที่บ้านก็ต้อง เดินทางตลอดใน ช่วงนี้ดังนั้นเนี่ยมันพยากรณ์ได้เลยว่ามันอาจจะต้องเป็นรักทางไกลหรือเปล่าหรือรักต่างถิ่นต่างชาติได้นะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ